สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาทำผมกันนะคะ มารีวิวทำผมกันก็คือว่าดูหนังเรื่อง Emily in Paris แล้วชอบผมมาก ก็เลยแบบลองทำผมดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกัน ครั้งนี้ก็จะเป็นลองครั้งแรกหลังจากที่แบบไปเรียนมา ก็วันนี้นะคะจะมาทำผมทรง Emily ค่ะ ส่วนที่เครื่องใช้เนี่ย ใช้เป็นตัวนี้ Create Ion Professional นะคะ ตัวนี้นะคะ คือแบบตั้งไว้ที่ 220 นะคะ ดองไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาแบ่งผมกันก็คือทุกคนรู้อยู่แล้วแบ่งผมแบ่งยังไงเนาะ <laughs> แบ่งตรงกลางก่อน แบ่งตรงกลางให้มันเป็น2อันแบบนี้นะ
Okay.
แล้วก็ ตรงกลางใช่ป่ะ แล้วเราก็ ครึ่งหูขึ้นมานะคะ ตรงหูบน มันก็จะเหลืออยู่กองหนึ่งตรงนี้ แล้วเราเอาวันเนี้ยขึ้นข้างบน แบบนี้ เห็นไหม นี่แบบนี้ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งหูบนเหมือนกันค่ะ หูบนมันก็จะเหลือกองหนึ่ง แบบนี้ แล้วเราก็พันขึ้นไป ใครดูหนังเรื่อง Emily จะเห็นว่านางแบบทำทรงผมนี้ทุกวัน ทุกวันจริงๆ คืออยากจะรู้ว่านางตื่นกี่โมงอะ <laughs> นางตื่นกี่โมงหรอ ผมทรงนั้นน่ะ แล้วตื่นเช้ามานางออกกำลังกายอีกนะ
Okay.
นางขยันจ้ะ แต่นางเริ่มงานเริ่มงานสายไง อาจจะมีเวลา โอเค ก็จะกลายเป็นเซเลอร์มูนแบบนี้นะคะ แล้วก็แบ่งหัวข้างหลังออกเป็น2ช่อ แบบนี้นะคะ แล้วก็หวี แบ่งออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดใครอยากได้ลอนที่แบบเล็กๆอ่ะ ก็ ทำเป็น2อันก็ได้นะ แบบนี้อีกทีหนึ่ง อันก็จะแบ่งเป็นอีกทีหนึ่ง แบบนี้นะคะ เป็นช่อหนึ่ง อ่ะ เสร็จแล้ว อันนี้เราจะต้องหมุนออกไป เดี๋ยวกันอ้ามันออกก่อน แล้วก็พันแบบนี้ พอมันได้ปุ๊บอะเราบิดไปอีกทีหนึ่งนะ นับ1ถึง5 1 2 3 4 5แล้วก็ปล่อยออกมา มันจะเป็นแบบนี้ทุกคน นี่ เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงทำเหมือนกัน ทีนี้ คือตาลเป็นคนที่ดูจากในคลิปวิดีโอทุกอันแล้วคือพยายามที่จะทำผมเองเป็นเวลานาน แต่ไม่สามารถที่จะทำได้ด้วยความโง่ส่วนบุคคล คืออย่างนี้เว้ยทำแล้วมันเป็นข้อ ใครเคยทำแล้วเป็นข้อป่ะ ฉันก็เลยถึงขั้นต้องแบบไปเรียนกับ คนสอนทำผมอะ แบบนี้ใช่ไหม อ๋อ เนี่ย อย่างนี้นะ แล้วก็บิดไปที่หลังให้มัน แบบ
Check, can you hear me?
เป็นลอน โอ้ชิตเป็นอย่างนี้
Hear me?
สายก็คือบังหน้าฉันไปครึ่งหนึ่ง
Thank you.
อ่ะ นี่นะคะ แบบ หนึ่งสองสามสี่เฮ้ยเลยห้าแล้วแน่เลย โอ้
See.
นี่ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ รวมกัน ช่อนี้เดี๋ยวเอาใหม่ หนึ่งสองสามสี่ห้า นี่เป็นละ ทำทีละข้างนะคะ คือแนะนำว่าทรงเนี้ยควรทำเป็นเสร็จอีกด้านหนึ่ง เพราะมันเมื่อยมือ
Oh,
ถ้าเกิดทำสองอันมันจะเมื่อยมือ ผมต้องกลับไปกลับมา
กรีดนะคะใช้มือของเรากรีด
แล้วก็ เนี่ย หวี ก็แบ่งเป็นสองอันอีกทีหนึ่ง
I watch it.
โอเค
I think
บิดอย่างนี้ด้วยนะ บิดผมให้มันเป็นแบบปึ๊บ หนึ่งสองสามสี่ห้า ผมถ้าเป็นสภาพเนี้ยไม่อยู่นะ เห็นปะ มันดูอ่อนแอ เราต้องทำมันใหม่ มันจะไม่อยู่คือหมายความว่า มันจะอยู่แป๊บเดียว อ่ะเนี่ยได้ อันนี้ได้ ดูแบบมั่นคงอ่ะ เข้าใจใช่ปะ ถ้าแบบเหมือนจะคลายเนี่ยทำใหม่เลยนะ มันไม่อยู่ อาจจะเป็นด้วย เส้นผมบางคนนะคะ ถ้าเกิดเส้นเล็กอ่ะ มันจะไม่ต้องนับถึง5มันก็อยู่ละ ผ่านไป1 2 3พรึบ บิด บิดให้มันไปอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหม1 2 3 4 5นี่มันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะคะมันจะไม่ใช่เกลียวแบบอย่างเงี้ยมันจะมีความเป็นแบบอย่างเงี้ย
ฝากไว้ก่อนนะคะ ไม่ใช่กิ๊กตัวนี้ใช่ไหม
อันนี้นะคะต่อ แล้วก็แบ่งเป็น2ช่อ ทาสะบัดผม เหมือนเดิมจ้า แล้วก็บิดผม1 2 3บังหน้าสวยๆของฉัน จะบอกว่า แบบนี้นะคะ คือจะบอกว่าไอตัวเนี้ยคือแบบดังมากเว้ยทุกคนคือแบบจะบอกว่าดูแบบนี้เห็นปะผมดูมีสุขภาพดีทั้งที่ผมตอนแบบจริงๆเป็นแบบแห้งมากเห็นเนี้ย แต่ทำแล้วมันดูไม่แข็งอะทำแล้วมันดูแบบ สุขภาพดี คือ จริงๆแล้วอะมันจะมีที่ง่ายกว่านี้เว้ย มันเป็นของเลอซาชาที่จะเป็นแท่งๆอย่างเดียวมันจะไม่มีอิงแงบๆอย่างเงี้ยไม่มีแงบๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบ เหมือนตะเกียบอันหนึ่งให้เราม้วนๆๆๆบิดบิด สวยอ่ะ มันจะมีความเป็นร่อนๆสวยงามไหม มันจะเป็นเอมิลี่ไหมคะ แค่นี้แล้วกัน เงียบ โอเคช่อหนึ่ง น้ำฝ่อของผมฝ่อไว้ก่อน นี่ หมุน อยู่ไหม ทุกคน ไม่น่าอยู่เนี่ยไอสภาพเนี้ยคือไม่อยู่เว้ย เอาใหม่ มันจะมีความแบบรู้ว่ามันดูอ่อนแอ ดูทรงผมอ่อนแอ แล้วที่สำคัญไม่ต้องเอาหมดนะทุกคนคือแบบเหลือไว้ติงนึงถ้าเกิดหมดอ่ะมันจะเป็นทรงแบบ ค่อนข้างโบราณอ่ะมันจะเป็นแบบ เข้าใจเกลียวหมดปะ Lose you อันเนี้ย ไม่ใช่ <laughs> มันต้องมีอะไรผิดพลาดกับช่อนี้ ช่อนี้มันไม่ใช่แบบเนี้ยมันต้องไม่ใช่เว้ย มันต้องเป็นแบบนี้ โอเค คือมันแตกต่างกับไอ้ที่มันเป็นอย่างนั้นนะคือว่า พันแน่น ถ้าพันแน่นเกินมันจะเป็นเกลียวแบบอย่างเงี้ย เข้าใจใช่ไหม ถ้าเกิดเราแบบไม่ได้พันแน่นมากอะ
Okay.
มันก็จะเป็นแบบ แต่มันจะไม่ใช่เส้นแบบมาม่านะ ที่เป็นแบบเครื่องหนีบ มันจะคนละอันกัน เห็นไหม เหมือนไหม น่า น่า perfect เดี๋ยวทุกคนจะรู้ว่าทำไมตาต้องแบ่งทำทีละครึ่ง ไม่ทำสลับไปสลับมา เพราะว่า มันจะลำบากตอนที่แบบต้องสลับไปสลับมา เพราะมือมันจะต้องไม่เหมือนกัน แบบนี้ เอ้า อีหยังวะ นี่ทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บ ทิ้งไว้นิดนึง บิด perfect I'm gonna lose you I'm gonna ชุบ ชุบ ต้องดูระวังนะคะ ไม่งั้นมันจะโดนมือ หนึ่ง อุ้ย พูดไม่ได้ขาดคำเลยอะแซ่บ นี่มันจะเป็นแบบนี้ ตึง ข้างเสร็จแล้วค่ะ โอเค ต่อไปอีกข้างหนึ่งต่อนะคะ อ๋อ ทิ้งไว้ก่อน แล้วค่อยมาจัดการกับมันไอ้ที่แบบ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค แบ่งเป็น2ช่อนะคะ ข้างนี้ก็ต้องหมุนออกด้านนี้ ความ ปึ๊บ บิดเข้า นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้ มันจะไม่เป็นเกลียวนะ เห็นไหม มันจะเป็นแบบ เกือบเกลียวแต่ไม่เกลียว บิดเข้าแบบนี้นะ ไม่บิดออกนะ ไม่งั้นผมจะเป็นข้อ
Okay.
นี่ โอเค เสร็จแล้วข้อล่างนะคะ ไปต่อ เอาลง แล้วก็เอาเข้าไปอันแรก หมุน หมุน จึ๊บ บิดออก ทิ้งไว้นิดนึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่ หมุนออก มันจะมีความละมุนในการหมุนออก ถ้าก็อะไรอย่างเงี้ย มันจะแบบแข็งๆนิดนึง หมุนออกนิดนึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปึ๊บ ตอนที่มันเป็นอย่างเงี้ย เราไม่ต้องไปคลายมันนะ เราต้องไปคลายมันนะคะ เพราะว่ามันกำลังแบบเซ็ตตัวนิดนึง รอให้มันเย็นก่อน แล้วเราค่อยแบบไปหวีมันทีเดียว เราจะบอกว่าแบบตาลมี skill ด้านการทำผมและแต่งหน้าได้ต่ำมาก แต่ในสิ่งที่ตาลสอนไป คือทุกคนต้องทำได้แน่นอนเว้ย เพราะว่าแบบ มันง่ายอะ คือเจ้าจริงๆว่าตาลทำผมไม่เป็นเลย ไม่เป็นจริงๆ แล้วแบบพี่เขามาสอนอะ คือเขายังงงเลยว่าสิ่งที่ตาลทำอะ ทำไมมันถึงทำไม่ได้ พี่ตาคือแบบเขางงมากว่าทำไมฉันทำไม่ได้อะ ฉันทำไม่ได้จริงๆ skill การตาลทำผมคือต่ำ ถ้าเกิดใคร ถ้าตาลทำได้คุณทำได้จริงๆเว้ย ขนาดม้วนอะยังโดนมือตัวเองเลยอะ คิดสภาพเถอะ ถ้าใครแบบม้วนผมเองแล้วแบบผมเป็นข้อไม่ได้ทรงอะไรเงี้ย บอกเลยจ้ะ เดี๋ยวฉันบอกให้ คือหลังจากที่เรียนมาคือแบบ ทำไมฉันถึงทำไม่ได้ตอนที่ทำ ตอนที่ก่อนเรียนทำไมฉันทำไม่ได้ เข้าใจ feel นั้นปะเหมือนแบบ สิ่งที่ฉันทำไม่ได้แล้วพอไปเรียนแล้วทำได้แล้วพอกลับมานั่งคิดทีว่าเฮ้ยทำไมเมื่อก่อนทำไม่ได้วะ คืองงตัวเองเหมือนกัน ถ้าแบบเนี้ยไม่รอดนะ เข้าใจวะมันอ่อนแอ สวัสดีให้มันเย็นก่อน มันดูอ่อนแอเห็นไหมมันดูแบบ อยู่ไม่ทนอ่ะ อย่างเงี้ย รอด โอเค เสร็จค่ะ เราก็รอทิ้งไว้นะคะ ให้มันแห้งให้มันเซ็ตตัวก่อนแล้วเราค่อยไปหวีมันนะคะ คือช่อนี้ เดี๋ยวช่อนี้เดี๋ยวฟลึบฟลึบมันก็จะเป็นแบบนี้ หลังนี้ข้อนี้เย็นแล้ว เราหวีได้เลย พอหวีเสร็จ เราจะเห็นละ อันไหนที่มันเป็นแบบ ไม่เซ็ตตัว นี่มันจะเป็นแบบนี้ แต่ข้างหน้าต้องแบบขออีกนิดนึง ต้องสูงกว่านี้ ขึ้น นะ เดี๋ยวเราค่อยหวีทิ้งไว้ก่อนนะ ส่วนอันนี้ถึงเวลาที่ต้องหวีแล้วค่ะ โอเค แบบนี้นะคะ สวย โอเค แล้วก็มีอีกหนึ่งไอเทม ที่จะมาแนะนำก็คือเป็นน้ำทุกคนรู้อยู่แล้วมันคือสเปรย์น้ำเกลือ Ocean Mist นี่ยี่ห้อนี้คือจริงๆแล้วอะแต่ก็ไม่รู้มันดีหรือเปล่านะตอนไป search มาก็คือแบบไม่รู้ซื้อมาตอนไหนด้วย คือเหมือนแบบไปจากสไลด์สไลด์แล้วแบบเจอแล้วก็ไม่รู้จริงๆว่าแบบว่าไอเนี้ยเอาไว้ทำอะไรจนแบบ เขาสอนนะว่าแบบอ๋อมันคือทำให้เส้นผมอะให้มีความแบบเส้นผมมันจะดูแบบเป็นเส้นมากขึ้นอะ โอเคแล้วเราก็หวี แบบนี้ นะคะ จับให้มันอยู่เป็นสัดเป็นส่วนแบบนี้ แล้วถ้าใครอยากจะแบบอยู่นานอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีวิธีแบบสไลด์ตรงเนี้ยให้มันแบบแข็งๆมากขึ้นเป็นเซนซิลอะแต่ถ้าเกิดแบบใครแบบชิวๆก็แบบไม่ต้อง นะคะ แต่คือมันต้องแรงกว่านี้นะ แต่ว่าแค่นี้ก็โอเคละ แต่ส่วนอันนี้ก็คือใช้นิดเดียวนะ อย่าใช้เยอะนะ ไม่งั้นผมแบบ พันเนาะ ผมแข็งอะน่าจะ โอเค นี่ เป็นไง เสร็จแล้ว สวยปะ เป็นไงคะวันนี้ลุคของ Emily in Paris เป็นไง เหมือนไหมคะ ก็จะมีความเป็นลอนๆอย่างเงี้ย เอาจริงๆก็ทำไม่นานนะ ถ้าทำทุกวัน ก็เลยแบบสงสัยนางเอกที่แบบตื่นไปทำงานทัน ไปออกกำลังกายได้เนี่ย ก็คงแบบนางคงทำทุกวันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ถ้าเป็นเราอย่างเงี้ยก็คงแบบ แค่ตื่นก็จะไม่ทันอยู่แล้วจ้ะ ก็นี่ ก็แบบทรงง่ายๆนะคะ ง่ายไหมก็ถือว่าง่ายนะ ถ้าเกิดแบบ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็มีแค่ไอ้นี่อันเดียว ถูกปะ ก็ใช้ได้แล้ว เป็นทรงนี้นะคะ Emily in Paris ค่ะ
ว้าว
เป็นกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าเป็นนะคะ ขอให้กดไลค์ ถ้าไม่เป็นก็ขอให้กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย